เพิ่งเคยใช้ Benefit ของ Disney ครั้งแรกเหมือนกัน
นี้ตั้มมาหาหมอนะครับ เป็นตากุ้งยิง
ตอนนี้ก็คือได้ใบสั่งยามานะคะทุกคนเราก็ต้องไปรับที่ Walgreens
เพื่อที่จะให้ไปหาแล้วก็ไปทำการขูดออกซะที่เนี่ยไม่เสียตังค์เลย
อย่างน้อยก็ได้ยามาทานฟรี
แท้แน่ตั้มชอบการไปหาหมอที่ไทยมากกว่า
ไม่ใช่โควิดแน่นอน
สวัสดีครับ พบกับช่อง Tom and Me'ry ไปทำงานครับผม ก็วันนี้ตั้มมาหาหมอนะครับ เป็นตากุ้งยิง ซึ่งเป็นประจำบ่อยๆ แต่วันนี้ต้องลองมาถามก่อนว่า benefit เราจากที่ทำงานดิสนีย์เนี่ยเขาจ่ายให้เราเท่าไหร่ หรือสรุปแล้วไม่ได้จ่ายเลย ถ้าเกิดต้องเสียตังค์หลายบาทเนี่ยตั้มว่าตั้มก็คงต้องกลับบ้านไปรักษาตัวเองอะไรเงี้ย แต่ก็มาถามเขาให้แน่ใจเพราะเราก็มีใบประกันสังคมของเขา เดี๋ยวตั้มมาบอกว่าเรารักษาฟรีไหม หรือว่าต้องจ่ายเท่าไหร่อะไรยังไง ก็เดี๋ยวดูกันครับ โอเคทุกคนครับ ด้วยความที่ว่าเรามีประกันจากดิสนีย์นะครับ เป็น benefit ของดิสนีย์ตั้มจะจ่ายแค่ 20% จากราคาทำไมวันนี้น้องเมย์ไม่มา เพราะว่าน้องเมย์ลางานไม่ทันเพราะตั้มเนี่ยแหละครับ กรอกแบบฟอร์มอยู่นะฮะ สรุปเมื่อกี้ตั้มได้คุยกับพนักงานแล้วนะครับไป translate เนี่ยแหละครับ เขาบอกว่า benefit ของดิสนีย์เนี่ย 20% ในการที่รักษา เขาจะไปหักจากเบี้ยประกันของเราอะไรสักอย่าง แต่ก็คือจ่ายแค่ 20% สมมุติว่าถ้าค่ารักษา 400 ก็ 20% ก็ 60 ดอลลาร์อะไรเงี้ยครับ ก็ทำการรักษาครับ ก็มาดูกัน
2 hours later.
สรุปไม่ได้เจาะไม่ได้ขูดเลยครับผมแล้วก็มาตั้งแต่9โมงกว่าๆเกือบ10โมงตอนนี้เที่ยงแล้วนานมากหมอเขาบอกว่ามันไม่ใช่หมอทางตาอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูจากกุ้งยิงที่เรามีอ่ะเขาบอกว่าใช้ยาทาก่อน7วันหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ามันยังไม่ดีขึ้นเดี๋ยวหมอเกี่ยวกับลูกตาเนี่ยเขาก็จะโทรมาหาตั้มเพื่อที่จะให้ไปหาแล้วก็ไปทำการขูดออกซะแต่ตอนเนี้ยที่ตั้มบอกทุกคนไปว่า benefit เนี่ยของอันเนี้ย 20% น่ะที่เนี่ยไม่เสียตังค์เลยแต่เขาให้ตั้มไปรับยาที่ Walgreens แทนเสียตังค์ทั้งหมดน่าจะประมาณ12ดอลเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าวิธีรับยาที่ Walgreens น่ะเป็นยังไงในใจก็แอบเซ็งตรงที่ว่าแบบตั้มอยากขูดให้มันจบๆตั้มแบบเป็นอย่างเงี้ยบ่อยอยู่ที่ไทยตั้มก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยสู้แบบไปฉีดยาชาปุ๊บเจาะขูดเอาออกก็จบแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็รอดูถ้าใช้ยาแล้วมันได้ก็ดี ไปเจอกันที่ Walgreens ครับเดี๋ยวตั้มพาไปดูว่าวิธีรับยาของที่ Walgreens เป็นยังไงบ้าง นี่ทุกคนเราก็เข้ามาใน Walgreens แล้ววิธีขอยาก็มาตรงนี้มายื่นใบที่จะ ให้ทาง Walgreens เนี่ยเขาจ่ายยาให้แล้วเขาก็ถามว่ามี insurance ไหมพอบอกว่าเรามีก็เขาก็เอาไปเช็คว่ามัน cover ไหมว่าต้องจ่ายเท่าไหร่เขาบอกว่าตอนนี้ตั้มต้องรอ20นาทีในการที่ยาถึงจะจัดเสร็จอะไรอย่างเงี้ยรอจากตรงนู้นเสร็จมารอจากที่นี่ต่ออีกโอ้พระเจ้าก็รอดูครับว่าจะเท่าไหร่ เรียบร้อยครับได้ยามาเรียบร้อยทาแด
คุณฐิติพงษ์เชิญรับยาที่ช่องสองค่ะ
ทั้งหมด 12.19 ดอลถ้าไม่มี Insurance ก็จะประมาณมันจ่าย 20% จากราคาจริงก็เรียบร้อยครับกลับบ้านไปทายานอน
2 days later.
น่าจะ no allergy
ใช่ ไม่ได้แพ้อะไรเลย
อันนั้น no
ตอนนี้เข้ามาตรวจนะคะทุกคน เพราะว่าเมย์เนี่ยมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหล แต่ไม่มีปวดศีรษะและเป็นไข้นะคะ ก็คือมันหายใจไม่ค่อยสะดวกมาประมาณ2อาทิตย์แล้ว แล้วก็แต่มั่นใจว่าไม่ใช่โควิดแน่นอน มันรูจมูกมันตันอะเวลาสั่งน้ำมูกออกมาเนี่ย มันจะมีลักษณะแบบน้ำมูกหนืดๆ แล้วก็มีลิ่มเลือดนิดหน่อย ก็เป็นอย่างเงี้ยมา2อาทิตย์กินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ก็เลยไม่รู้ทำไงแล้วพอดีตั้มเนี่ยมาหาหมอเพราะว่าตาตั้มเป็นกุ้งยิงใช่ไหมถ้างั้นเราก็ไปหาบ้างสิอย่างน้อยก็ได้ยามาทานฟรีเราก็จะได้รู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่เป็นไซนัสหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยตัดสินใจมาหาหมอวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องตรวจเมื่อกี้เขาก็วัดออกซิเจนวัดความดันสอบถามข้อมูลส่วนตัวไปแล้วพวกน้ำหนักส่วนสูงอะไรเงี้ยก็ตอนนี้กำลังรอดูหมอมาตรวจมาเช็คอาการอีกทีนึงค่ะแล้วเดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะเป็นเพราะอะไร เสร็จแล้ว
ตั้มเพิ่งไปหาหมอมาเมย์ก็มาหาหมออีก
ตอน นี้ก็คือได้ใบสั่งยามานะคะทุกคนเราก็ต้องไปรับที่ Walgreens ก็น่าจะเป็นยากินแล้วก็เข้าหมอก็ให้สเปรย์มาด้วย รอบแรกมีคนมาตรวจความดันเสร็จปุ๊บคุณหมอก็เข้ามาส่องหูส่องฟันส่องปากอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ไม่ส่องจมูกเรา แล้วก็เสร็จปุ๊บก็มีพยาบาลเข้ามาบอกว่าจะต้องได้ยาอะไรบ้าง ก็เหมือนที่ตรวจที่ไทยแหละเนาะอันนี้คือเมย์ใช้ insurance ตั้มเนาะเพราะว่าเมย์ใบ insurance เมย์แบบว่าเมย์หาไม่เจออะไรเงี้ยกลัวมันจะสายก็เลยมาก่อนแล้วก็ใช้ของตั้มเอาเขาถามด้วยแหละว่าคุณชัวร์ไหมว่าคุณไม่ใช่ไม่เป็นโควิดอะไรเงี้ยเมย์ก็บอกว่าชัวร์ค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปรับยากันดีกว่าค่ะไปโอเคค่ะ ตอนนี้เมย์ก็ได้ยามาแล้วนะคะทุกคนหน้าตาแบบนี้เนาะจาก Walgreens ได้มา2ตัวนะคะ ก็คือจะเป็นตัวสเปรย์พ่นจมูกกับตัวยาอีกตัวหนึ่ง ยังไม่รู้ว่าเป็นยาเม็ดหรือว่าเป็นยาน้ำเดี๋ยวจะแกะดูเลย แล้วก็จะมีรายละเอียด direction ตรงนี้นะคะ บอกไว้ว่าอะไรบ้าง เขียนว่า take one table
Tablet.
by month in the morning and one table before bedtime do all this for 10 days ยังไงไหนตั้มแปลสิ ต้องบอกอยู่ดีก็ส่งมาให้กูงงเลย
หนึ่งช้อนตอนเช้า
อ่าฮะ
ก่อนวันแย่เหรอ ก่อนเวลาที่แย่ ก่อนที่มันจะแย่
Bedtime ก็คือก่อนนอน Bed ก็คือ BED นะคะทุกคน bedtime bad มันต้องตัว
อ๋อไม่ใช่แบด
A ไม่ใช่เหรอ BAD
แปลว่ากินตอนเช้าแล้วก็กินก่อนนอน
หน้ายาเป็นแบบนี้ครับ สาเหตุที่เมย์ไปหาหมออย่างหนึ่งก็คือเมย์เป็นมานานแล้ว 2 อาทิตย์ไม่หายสักที ก่อนหน้านั้นก็คือซื้อยาจาก Target มากินแล้วยาลดน้ำมูกนะคะ แต่ว่าก็ไม่หายก็กิน Decolgen ไปประมาณ 2-3 วันก็ไม่หาย แล้วเมย์รู้สึกว่าโอเคงั้นไปหาหมอจะได้รักษาตรงจุดแล้วก็ได้ยามากินด้วย 9 ดอลถ้าไปซื้อยาในร้านขายยาปกติก็คือมาแพงกว่านี้เกม
ราคาปกติ 27.99
โอ้โห คืออย่างละ 28 ดอลแต่ว่า Benefit ของ Disney นะคะ ลดไปทั้งหมดนี้จ่ายแค่ 9 ดอลลาร์นะคะทุกคน เท่ากับราคา 300 บาทจากพันกว่าบาทนะคะ แล้วก็อันนี้สเปรย์เขาบอกว่า administer to spray one time each day into each nostril shake before first use โอเค ประมาณนี้ เมย์จะหายใจติดขัดมากๆ คือตอนนอนกับตอนกินข้าว ตอนแอร์กระทบหน้าหรือเยอะๆอะไรเงี้ย แต่ระหว่างวันอ่ะ มันจะตันแค่รูเดียว อีกรูหนึ่งจะหายใจได้ ของตั้มก็คือยุบแล้วปะ ยังไม่ค่อยยุบเลย
แต่ก็ดีกว่าเก่า
ถ้ามีอะไรอัปเดต เราไม่รู้ว่าหลังจากนี้ตาตั้มอ่ะจะยุบไหม หรือว่าตาของตั้มเนี่ยจะต้องได้รับการผ่าเพิ่มเติม แต่เป็นว่าตอนนี้เราขอสรุปก่อนแล้วกันว่า benefit ของ
อืม
Disney นะคะทุกคนตอนนี้ก็คือใช้ได้ จริงๆแล้วอ่ะมันมีมากกว่านี้อีกเขาอ่ะจะมี benefit ขั้นพื้นฐานมาให้เรา แต่อย่างฟันการทำฟันเนี่ยเขาไม่มีให้ เราสามารถเข้าไป add เพิ่มได้ว่าเราอยากจะมี benefit เกี่ยวกับการทำฟันเราก็ไป add เพิ่ม แต่เราก็ต้องจ่ายเพิ่มเอานะคะทุกคนอย่างฟันตั้มกับเมย์เนี่ย
เกี่ยวกับ
add เพิ่มไปก็คนละ 12 ดอลต่อ1 paycheck ซึ่งเดือนหนึ่งออกประมาณ4
อืม
paycheck อาทิตย์ละ paycheck ตกประมาณ 48 ดอลลาร์ต่อเดือน แล้วก็ไอ้พวกอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่แล้วเนาะมันฟรีใช่ไหม
มันฟรีอ่ะ
เขาจะขึ้นเลยว่า Medicare หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ มันก็เป็น insurance ของเรา ก็ประมาณนี้คือเพิ่งเคยใช้ Benefit ของ Disney ครั้งแรกเหมือนกันต่าง
ตั้มรู้สึกว่าถ้าเอาตรงๆนะตั้มชอบการไปหาหมอที่ไทยมากกว่า
อ๋อ
การหาหมอที่ไทยถูกกว่าแล้วก็อย่างตอนตั้มไปหาหมอตาเนี่ยเขาไม่ต้องมานั่งดูกระบวนการว่าเอาไปทายาให้มันหายให้มันยุบ
อ๋อ
เขาเห็นปุ๊บผ่าจะได้จบทีเดียว
เมย์ว่าที่ที่เราไปมันไม่ได้เป็นถึงกับเป็นโรงพยาบาลเลย หรือไม่ได้มีคลินิกเฉพาะทางเลยที่เนี่ยคือ
อืม
หมอหนึ่งคนไม่ได้ทำได้ทุกอย่างเขาต้องเจาะไปเฉพาะทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน
ใช่ คือเอาเป็นว่าสรุปก็คือมาอยู่ที่เนี่ยการมี insurance เป็นสิ่งที่สำคัญต้องมีตอนแรกไม่คิดจะมีอยู่แล้วเพราะป่วยเราก็กินยาเดี๋ยวก็หายอะไรเงี้ยแต่พอมันเป็นตากุ้งยิงเงี้ยต้องหาหมอ
คืออย่างของเมย์อย่างเงี้ยค่ายาเนี่ยมันแพงคือถ้ามี insurance มันก็ถูกลงมามากๆใช่ไหมคะ
แล้วไปซื้อเองก็ไม่ได้อีกต้องเป็นให้หมอจ่ายด้วย
ใช่ ใช่ ถ้าเราไปหาซื้อมันก็จะได้แค่แบบว่ายาที่มันอาจจะไม่ตรงอาการไม่ตรงจุดอะไรเงี้ยเนาะยาบางอย่างไม่มีขายทั่วไปด้วยถ้ามันเป็นเฉพาะจุดเราต้องไปหาหมอเท่านั้นซึ่งเราต้องเสียค่าหมอด้วยแต่เนี้ยคือเราไม่มีค่าหมอจริงๆวันนี้แค่เราไปปรึกษาหมออะเราต้องจ่ายค่าหมอด้วยนะเราก็ต้องจ่ายค่ายาแยกอีกแล้วก็คือเขาจะมีเขียนในรายละเอียดค่ะในบัตรดิสนีย์เนี่ยเขียนเลยว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับอันนี้คุณจ่ายแค่
อืมอืม ใช่ใช่
20% ถ้าเกี่ยวกับอันนี้คุณจ่ายแค่ 50% อะไรประมาณอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าถ้าสมมติค่ายา100เราก็จ่ายแค่20 ดอลคือถ้าน้อยๆเนี่ยมันก็จะดูเหมือนไม่ต่างกันมากแต่ถ้าวันนึงเราต้องผ่าตัดหรืออะไรอย่างคลอดลูกอะเนาะเป็นหมื่นเหรียญอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเราก็จ่ายแค่ 2,000 เหรียญถูกลงมามากๆก็จะให้เพื่อนๆได้เห็นกันว่าการมี insurance ในต่างประเทศอะเนาะว่ามันเป็นยังไงมันดีมีข้อดีข้อเสียยังไงก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนลองแค่นี้พอนะอย่าให้เป็นอะไรเยอะกว่านี้เลย <laughs> ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
มาหาหมอที่ ไม่เอาครับ Subscribe ครับ
ให้กับช่อง
Tom and
เมลี่ ด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนจุ๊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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย